สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าไอ้ป้ายยี่ห้อเสื้อเนี่ย มีไว้ทำไม ก็วันนี้จะมาแนะนำอีก เคล็ดลับหนึ่งนะคะ ก็คือวิธีนี้ค่ะ ก็คือ สำหรับกรณีที่ว่าเราไปไหนแล้วเกิด ไม่มีที่แขวนผ้านะคะ เอ๊ะเราจะทำยังไง วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ คือประโยชน์ของ ยี่ห้อเสื้อนะคะ ที่ว่า เอ๊ะสงสัยเวลาใส่เสื้อบางคนก็แพ้ บางคนก็ผื่นขึ้น เอ๊ะมัน มีไว้ทำไม บางคนก็ตัดทิ้งตัดออกนะคะบางทีก็ไม่ใช้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ เคล็ดลับอีกวิธีหนึ่ง เอาไว้ห้อยผ้าได้แทนกรณีที่ว่าไม่มีไม้แขวนผ้านะคะ ก็ เอาอันนี้ไว้ห้อยได้นะคะ ค่ะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ